สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ
ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ
คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีนะครับของคนเกิดราศีกุมในเดือนกันยายนปี 268 นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ไม่เหมือนเดิมนะเรามาเห็นหน้าเห็นตากันบ้างเนาะไม่ได้เห็นแค่มืออย่างเดียวนะครับชาวราศีกุมนะครับเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะผมจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด 12 ใบด้วยกันนะครับให้ทุกคนนะตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมกับการสับไพ่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญ ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งกระดุมพักไพ่ขึ้นเป็น1ดาบ ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งสหัชชะไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วย ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น5ถ้วย ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็นเจไฮโรแฟน ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็น10ไม้ ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วย ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะ ไพ่ขึ้นเป็น2ถ้วย ตำแหน่งต่อมาตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญ ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่ง กัมมะไพ่ขึ้นเป็น6เหรียญ ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะ ไพ่ขึ้นเป็น The Tower ตำแหน่งที่12ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญ สำหรับชาวราศีกุมนะครับพลังงานในเดือนกันยายนนะเป็นพลังงานของการตั้งรับนะการฝ่าฟันนะพลังงานใจตัวคุณเนี่ยเป็นพลังงานของการที่อยากจะเริ่มต้นนะอยากจะทำสักอย่างให้มันเกิดความสำเร็จในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะครับเพราะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เริ่มต้นนะไพ่ขึ้นเด็กถือเหรียญคือการเริ่มต้นการที่จะพร้อมฝ่าฟันต่อสู้กับทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมีความ โดดเด่นพลังงานค่อนข้างจะมีพลังงานที่ดีรวมไปถึงนะในเรื่องของคนที่มีคนมาช่วยเหลือด้วยนะครับพลังงานของการที่มันถูกสนับสนุนช่วยเหลือทั้งในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในเรื่องของความสำเร็จที่เวลาคุณคิดอะไรคุณอยากจะทำอะไรเนี่ย มีพลังงานที่มาช่วยเหลือค่อนข้างดีนะหรือจะไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยจะได้รับในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของพลังงานของตัวคุณเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่เวลาคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยยิ่งตัวตนตัวคุณเนี่ยขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่ ริเริ่มหรือว่าการที่พยายามจะขยับขยายนะหรือมีแนวคิดนะมีจินตนาการมีไอเดียอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะมีการปรึกษามีการหารือมีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยจะหนุนนะให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งในเรื่องของคนรอบข้างนะตำแหน่งของ ในตำแหน่งของสาชะเนี่ยนะบ่งบอกในเรื่องของการกระทำที่ มันเกิดจากตัวคุณแล้วก็มีการได้รับการสนับสนุนด้วยนะเพื่อที่จะเวลาคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยยิ่งมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือมันยิ่งทำให้เกิดความสำเร็จที่ดีหรือในช่วงนี้คุณมักจะไปอยู่ในสังคมที่มีการช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะเป็นเหมือนได้รับมิตรภาพใหม่ๆเพื่อจะเวลาทำอะไรมันก็เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของอุปสรรค ในตำแหน่งของอริไพ่ขึ้นเป็น10ไม้นะ10ไม้คือการแบกรับความ ทุกข์ทรมานไม่ใช่หนักขนาดนั้นแต่ว่าเป็นในเรื่องของแบกรับความคิดความเครียดทำให้เกิดความทุกข์ทรมานในเรื่องของการแบกอะไรบางอย่างเอาไว้คนเดียวมันเหนื่อยมันเหน็ดมาในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและสิ่งนี้คุณต้องปล่อยนะต้องปล่อยวางได้บ้างให้ได้บ้างนะไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคที่เวลาคุณคิดทำอะไรเฮ้ยทำไม่ได้หรอกเฮ้ยเหนื่อยนะอย่าทำนะมันเป็นความคิดในหัวนะอย่าแพ้ความคิดในหัวนะครับมันเป็นในเรื่องของการที่คุณเองต้อง ใช้ใจใช้ความมุ่งมั่นใช้ความตั้งใจเพื่อจะเอาชนะอุปสรรคตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักนะครับคนโสดเป็นอย่างไรนะคนโสดในช่วงนี้เป็นพลังงานของการ ดูนะในเรื่องของการสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นนะการดูการสร้างพลังใจมันเป็นอย่างไรเพราะว่าในตำแหน่งของรักข้างใหม่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Hierophant มันเป็นพลังงานของความที่เหมือนใจมัน รุ่มรุ่มร้อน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 หนาวหนาวนะมีความสับสนวุ่นวายนะระวังเจอคนมีเจ้าของด้วยเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันเจอ ผู้คนหลากหลายรูปแบบทั้งรักดีทั้งรักไม่ดีนะตำแหน่งของปัตตานีนะตำแหน่งคู่ครองไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งถ้วยโอกาสดีๆการได้ดิวคนที่เข้ามามีโอกาสนั้นเปอร์เซ็นต์นะครับชาวราศีกุมมีโอกาสพบรักอยู่ที่ 80% นะมีโอกาสเยอะแต่ระวังนะระวังเจอต่อนะมันทำให้ในเรื่องของพลังงานของความรักมันเจอคนที่มีเจ้าของแล้วมันทำให้มันเสียเวลาชีวิตแล้วก็ทำให้มีปัญหากับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคนมีคู่เป็นอย่างไร เจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของใจที่มันพยายามจะสร้างมุมมองที่ดีพยายามจะเพียรพยายามในเรื่องของความรู้สึกดีๆเนี่ยอยากจะสร้างขึ้นนะเพราะตัวตนไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยคุณพยายามจะเริ่มต้นใหม่ทำใหม่หรือเคยทำผิดพลาดอะไรบางอย่างมามันเป็นในจุดที่เหมือนพยายามจะทำทุกวิธีทางวิธีการให้ความรักมันดีขึ้นความสุขมันมากขึ้นมันเติมเต็มสิ่งต่างๆให้มัน ดีๆเกิดขึ้นซึ่งกันและกันและทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของฐานใจทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของฐานการสร้างมุมมองดีๆต่อกันมากกว่าซึ่งในตัวคู่ของคุณเนี่ยในตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยคือเขาพยายามจะรองรับใช่ไหมเป็นถ้วยที่รองรับความรู้สึกของตัวคุณมาโดยตลอดนั้นเขาค่อนข้างจะมีความใจกว้างนะและสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องของพลังงานของคุณและเขามากกว่าว่าจะไปต่อกันแบบอย่างไรมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักคุณมีคู่ความรักที่หวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ 60% นะมันเป็นในจุดที่ต่างฝ่ายต่างต้องค่อยๆที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่ามาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของคนที่กำลังหางานเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีนะเพราะในตำแหน่งของกัมมะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการได้รับการช่วยเหลือหรือการได้ไปการช่วยเหลือนะในเรื่องของในหมู่คณะในการทำงานต่างๆหรือว่าการที่รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะทำให้ได้รับคำแนะนำดีๆนะจากผู้คนคนรอบข้างหรือไปสมัครงานก็ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะนั้นในสภาวะสังคมคนรอบข้างเนี่ยตำแหน่งสาชะไพ่ก็ยังขึ้นเป็นการช่วยเหลือเหมือนกันไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะการได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะหรือคุณได้รับความแนะนำที่ดีจาก เพื่อนๆคนรอบข้างทำให้โอกาสต่างๆมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันหนุนมานำอยู่ตลอดเวลาเลยนะนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานอยู่ที่ 80% นะโอกาสดีโอกาสทองก็คว้าเอาไว้อย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนมีงานนะครับเราจะดูทั้งในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะครับซึ่งพลังงานในช่วงนี้พลังงานที่ดีนะ เป็นพลังงานของการที่มันมีการขยับขยายในเรื่องของงานในเรื่องของยศตำแหน่งหรือคนทำธุรกิจส่วนตัวเป็นช่วงที่มันเหมือนเป็นการขยับขยายนะมีลูกน้องต่างๆจัดสรรจัดการเรื่องต่างๆเรื่องของการจัดสรรธุรกิจให้มีการต่อยอดที่ดีมากยิ่งขึ้นและรวมไปถึงเรื่องของการยิ่งช่วยยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะมาเป็นเรื่องของการที่เมื่อคุณช่วยในองค์กรหรือคุณทำในองค์กรที่ดีเนี่ยมันก็ส่งเสริมให้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของงานที่คุณทำเนี่ยมันเติบโตมากยิ่งขึ้นซึ่งในตำแหน่งของสหัชชะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะ6ถ้วยเนี่ยบ่งบอกอะไรบ่งบอกในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนที่จะมีการสร้างพลังงานดีๆสร้างความสำเร็จดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยนะในเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องงานต่างๆหากคุณสงสัยไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ขอคำปรึกษาจากเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างได้ซึ่งในตำแหน่งของหุ้นส่วนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยนั้นในการที่คุณอยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือการสานการกระทำหรือการเสริมธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันยิ่งเสริมให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นโดยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของงานเติบโตอยู่ที่ 70% นะมีพลังงานที่ดีมีพลังงานที่คุณสามารถพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของการตำแหน่งของกระดุมพระเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น1ดาบ นะดาบหมายถึงเรื่องของการฝ่าฟันนะในช่วงนี้เรื่องพลังงานการเงินเนี่ยไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามคุณสามารถฝ่าฟันไปได้นะในเรื่องของรายจ่ายนะถึงแม้ว่ารายรับต่างๆรายจ่ายต่างๆมันจะมีความวุ่นวายอยู่บ้างแต่คุณจะสามารถจัดการไปได้ด้วยแรงกายด้วยแรงใจด้วยความคิดริเริ่มของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจแต่มันก็สามารถทำได้นั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของเงินไม่ขาดมือเนี่ยอยู่ที่ 70% นะพลังงานของการเงินนะครับต้องหมุนเวียนสร้างพลังงานที่มันมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเกิดจากตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภในตำแหน่งของลาภะนี่ไพ่ขึ้น The Tower นะมาแบบกระทันหันนะและโชคลาภมาจากอะไรนี่มาจากการให้ มาจากการทำบุญนะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวานั้นในช่วงนี้คุณทำบุญสร้างพลังงานดีๆโชคลาภก็จะมาและเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนเนี่ยอยู่ที่ 80% นะครับนั้นพลังงานเดี๋ยวนี้คุณต้องสร้างด้วยตัวเองคือการให้แล้วก็มีศีลมีธรรมในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรสุขภาพช่วงนี้ระวังอย่างหนึ่งนะ ทำงานหนักนะใครที่ต้องเดินทางใครที่ต้องถือของหนักๆแบกของหนักๆนะหรือต้องมีการกระทำอะไรที่มันต้องใช้แรงกายแรงใจเยอะๆเนี่ยระวังนะมันจะปวดคอบ่าไหล่นะหรือใครที่นั่งนานๆเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยต้องระวังนะรวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับไพ่ขึ้นว่าไปปาร์ตี้บ่อยๆนะไป drink ไปดื่มเนี่ยยิ่งต้องระวังใครดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆในช่วงนี้นะระวังให้มากๆเดี๋ยวมันจะกลับกลายไปทำให้ในเรื่องของสุขภาพคุณเนี่ยเสียขึ้นเรื่อยๆเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสองสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นฉับพลันโอ้ยมันขึ้น คล้ายๆกับพลังงานโชคลาภเลยนะฉับพลันนะคือเป็นพลังงานของการที่มันเหมือนเจออะไรกระทันหันนะสิ่งต้องระวังคือมันเหมือนเจอของเสียของพังนะเจอการสูญเสียเงินโดยที่ไม่ทราบสาเหตุแต่ก็ไม่ต้องกลัวในไพ่คือคุณพร้อมฝ่าฟันอยู่แล้วนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องตั้งสติมากกว่านะบางคนถ้าเป็นแบบเฮ้ยไม่มีสติในการทำอะไรเลยเนี่ยมันยิ่งทำให้มันเหมือนลนลานนะเป็นกระต่ายตื่นตูมเป็นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะมัวแต่ตื่นกลัวอยู่นะปัญหามันเกิดขึ้นเรื่อยๆคุณตั้งสติก่อนโอเคจะต้องทำอะไรอย่างไร1 2 3 4ทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะมีสติเข้าไว้ไม่งั้นปัญหาก็จะมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นหนักหน่วงนะไพ่ขึ้นพลังงานคล้ายๆกับตำแหน่งของอรินะการแบกรับดังนั้นการแบกรับการเจอเรื่องราวหนักๆทั้งหนักกายทั้งหนักใจเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งกายและใจอยู่แล้วนั้นคุณต้องปล่อยวางซะบ้างในเรื่องของใจปล่อยวางซะบ้างเมื่อถ้าหากมันเหนื่อยร่างกายจนเกินไปก็พักผ่อนให้เรียบร้อยไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อย่าให้สูญเสียอะไรเลยนะรักษากายรักษาใจเอาไว้จะได้มีแรงที่จะดูแลคนที่คุณรักเพื่อจะมีความสุขใน การใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการมูนะครับเสริมดวงนะภาพรวมในเดือนกันยายนนี้นะครับจะต้องไปไหว้เทพองค์ใดนะเพื่อจะเสริมดวงของคุณในเดือนกันยายนนะครับไพ่ขึ้นเป็นไซซิงเอียนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของความมั่งมีสีสุขความสำเร็จแนะนำให้คุณไปไหว้ที่วัดมังกรนะให้ท่านประทานพรนะเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จในหน้าที่การงานนะเรื่องของโชคลาภนะให้ท่านประทานพรให้กับตัวคุณในเดือนนี้นะครับสองไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรุฬหกนะครับในเรื่องของพลังงานของความสำเร็จแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับที่เกสรวิลเลจนะจะมีทั้งท้าวจตุรบาลทั้ง4นะคือคุณไหว้องค์เดียวเนี่ยจะมาพร้อมทั้ง4ทิศเลยนะครับแต่ว่าท้าววิรุฬหกเนี่ยท่านอยู่ในทางทิศใต้และรวมไปถึงท่านเนี่ยเป็นเจ้าแห่งครุฑด้วยนะในเรื่องพลังงานของความสำเร็จนะใครทำงานเกี่ยวกับราชการไปขอพรท่านได้หรือถ้าคุณไม่ทำงานราชการนะก็สามารถขอพรในเรื่องของการปกปักนะการดูแลลูกน้องในเรื่องของการบริหารจัดการคุณมีอำนาจมีบารมีมากยิ่งขึ้นให้ท่านปกปักรักษาปัดเป่าเคราะห์ร้ายปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีและดึงดูดสิ่งดีเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ